เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่ผมจะขอเรียกว่าเกม Survival ครับนะผมน่าจะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ มันเป็นภาคสอง ก็เป็นเกมที่เสียเงินเนี่ยเป็นภาคสอง ใช่ คือมันอาจจะต่างจากภาคแรกไปเลย สมจริงกว่า ทำอะไรได้มากกว่า ใช่ครับ คือตามจริงผมอัดคลิปเล่นเกมนี้แล้วแต่ ดันเกิดบั๊กครับ <coughs> ขอโทษนะครับผม ดันเกิดบั๊กครับ มันเป็นบั๊กที่เรียกว่าอัดวิดีโอแล้วก็แบบ ผมกดหยุดไม่ได้ คือผมอัดอยู่สักประมาณยี่สิบสองนาที แต่ทีนี้มันกดหยุดไม่ได้อะผมคือ restart เครื่องเลย แต่ทีนี้วิดีโอมันก็หายไงประเด็น ว่าจะอัดมาปุ๊บแล้วก็แม่งได้ลงเลยอย่างเงี้ยแต่แม่งหายเว้ย โอเคก็ <coughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าไปเล่นแม่งไง จะตายไปเนี่ย ของไว้ เอ้ยนอนปิดท่าแล้ว เจ็บท้อง ยูทูบเบอร์เจ็บท้องตึงสัตว์ ไม่มีอะไรช่วยแก้ได้ด้วยประเด็น คือไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ อืม บางทีอาจจะไม่ได้พูด อาจจะเป็นคนติดเงียบแต่ก็ต้องมาพูดเพื่อเป็นคลิปนั่นเอง ไม่มีอะไรหมดเลย อาจจะมีแหลกบ้างนะครับนะ ตาย ตายนะครับงานนี้ ถ้าตายก็เตรียมไปเฝ้าพี่อินได้เลย <coughs> อ้าว เตรียมไปเฝ้าพี่อิน ถ้าเวลาตัวละครเราอ้วกมันก็จะติด ติดแบบหันหน้าจอขึ้นไม่ได้ด้วยประเด็น นี่ ก็เล่นเหมือนไมน์คราฟปกติแหละแต่มันออกจะดูยากๆหน่อย เฮ้ย อื้อหือกดไม่ติดด้วยบางครั้ง เดี๋ยวไปขุดหินกันหาถ้ำ เกมนี้ก็ไม่มีถ้ำหรอก หาได้ยากมาก ส่วนมากก็จะเป็น <coughs> ส่วนมากก็จะเป็นถ้ำที่ เอ่อ ก่อนอื่นเราก็มารู้จัก ก็คือ สิ่งที่เรียกว่า สัตว์คือเกมนี้มันจะไม่มีซอมบี้เหมือนอะไร เหมือนไมน์คราฟนะ มันจะเป็นพวกสัตว์อะคือ ภัยคุกคาม แบบธรรมชาติอะเป็นพวกสัตว์แทนอะ ใช่ ตัวที่ผมเกลียดที่สุดก็คือเสือ เสือนี่ก็วิ่งเลยอ้าว โอ้ยตายตัวปีเอ้ย ได้เวลาผมไปเฝ้าพี่อินแล้ว <coughs> ตายแล้วเกิดใหม่ สูตรผมก็จะเล่นประมาณนี้ เพราะผมก็เป็นผู้เล่นเก่า เอา เราจะเอาของ ยัดไว้ ของยัดไว้ ของยัดไว้ให้หมด แล้วก็ทำการซิงมองเท่ง เออเรียบร้อย ไปเฝ้าพี่ไม่เอา ด้านมาเกิดนอกบ้านประเด็น เราต้องรีบหาเนื้อ ไม่งั้นเราจะ เกมนี้ถ้าไม่มีรองเท้าก็จะวิ่งช้า อ้าว แล้วชุดกูหายไปไหน มีแค่นี้เองเหรอ <coughs> มีแค่นี้จริงกูทิ้งดิ หายหมด เด้งออกมาไหม ไม่เด้งออกมาหรอกเวอร์ไอ้เหี้ยถ้าเด้งออกมา เราต้องหาเนื้อครับ เราต้องหาเนื้อก่อนเลย อืม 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 เอามาหมดนี่แหละ เราหาเนื้อ <coughs> ช่วงนี้เสลดติดคอบ่อยครับผม ไม่เอาอือ อย่างน้อยก็ทิ้งของง่ายกว่าไมน์คราฟนะครับ อัดได้สี่นาทีแล้ว เอากี่นาที พื้นที่เต็มเลย อุตส่าห์ผมไปไล่ลบ แกลเลอรี่ผมเลยฮะ ไม่ต้องบอกว่ามีอะไรอยู่ในแกลเลอรี่ฮะ ทุกคนรู้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของคนเรา ผมบอกแค่นี้มันคิดไปไกลแล้วคิดดีไม่ได้ฮะ ต่างจากไหมครับ ที่ต้องมีชีวิตเดี๋ยวก็ผมว่าเกมนี้แม่งกลางคืนเร็วนะ พระอาทิตย์อยู่ไหนครับโอ้พระอาทิตย์อยู่นู่น ต้องหาเนื้อก่อน ซึ่งเราจะไปเอาเนื้อจากไหนอะประเด็น เราต้องเล่นกลยุทธ์เหลี่ยม เราต้องเล่นกลยุทธ์เหลี่ยมสัตว์นะครับ สัตว์มันนัวกันเราก็เข้าไปลาดแม่งเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องทำให้อาวุธเราดูทันสมัยขึ้น ไม่เชิงว่าทันสมัยแบบโบราณกว่าเดิม โบราณเท่าเดิมนี่แหละ แค่เปลี่ยนเป็นหินเลยเหมือนไมน์คราฟเป๊ะ พักแอนิเมชันเล่นเกม เล่นเกมนานๆไปปุ๊บเราค่อยกลับมาต่อแอนิเมชันพักบ้างเดี๋ยวมันเบื่อ ผมเป็นคนเบื่ออะไรง่ายด้วยประเด็น พอเบื่ออะไรง่ายๆแล้วมันจะรู้สึกไม่อยากทำมันขี้เกียจ ขี้เกียจไม่ขี้เกียจก็ไม่อยากทำอยู่ดี นี่ดินเหนียวเหรอ ขุดลงมาให้เจอดินเหนียว พี่ เล่นเพลินๆเพลินๆเดี๋ยวผมทำไปเรื่อยๆผมก็เริ่มชินผมจะเริ่มพากย์เป็น ผมก็เพิ่งมาทำจริงจังนี่เอง จริงๆจังๆนี่เอง ที่จริงก็เปิดช่องมานานแล้วตั้งแต่สองพันยี่สิบเอ็ดอันนี้สองพันยี่สิบสาม เปิดมานานแล้วถ้าผมเริ่มจริงจังแต่ตอนนั้นก็ผู้ติดตามน่าจะเยอะแล้ว ตอนนั้นผมไม่จริงจังโอ้ยมีแร่ด้วย กำกำกำ ขุดได้หรือเปล่า ผมว่าขุดทีนี่มีหักแน่ เอ้ยอย่าข้ามแล้ว เอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไอเกมนี้ห้ามข้ามเด็ดขาด ข้ามเมื่อไหร่นรกมาเยือน เสียงเบาเปล่า เบาไม่เบาก็ช่างเถอะผมก็จะตัดเดี๋ยวได้ตัดต่อเหมือนกัน นี่ ได้หินมา สิ่งที่เราต้องคราฟคือเตาอบ เตาอบนี่สำคัญเลย จับรวมกัน เศษ มันไม่มีอาหาร ซึ่งอาหารเราก็ลดแล้ว ครับได้เปล่าวะ ไหนลองคาบดูดิ ไม่ได้ ไหนลองเอาไป อ้าว เฮ้ย เกมนี้ผมลืมบอกครับ มันจะค้างอยู่ มันจะค้างอยู่ตรงที่เราคราฟอยู่เลย มันจะไม่มีทางที่จะออกมาได้ ไม่เผาได้ด้วยจริงไหม นอนฆ่าเวลา ปึ๊บ แล้วก็ผมลืม <coughs> ผมลืมบอกอะไรไปอีกอย่าง คือ ถ้าผมอัดคลิป ผมน่าจะอัดได้แค่สิบสองนาที สิบสาม สิบห้า ถ้าผมอัด ยี่สิบ นาทีขึ้น คือ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที เหมือนคนอื่นที่ใช้คอมหรือมือถือเนี่ย อันนั้นคือ เครื่องเขาดีนะ พื้นที่เขาเยอะ แต่เครื่องผมแม่ง มันแบบพื้นที่มันน้อยไง พื้นที่มันน้อยแล้วผมก็ต้องแบบ จำเป็นอะที่ต้องเอาลงทีละคลิปทีละคลิปไปอะไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปอะ มันถ้าผมทำอย่างนั้นคือพื้นที่มันเต็ม พอมันเต็มเวลาผมเอาไปตัดต่อ มันก็จะทำให้พื้นที่ผมเต็มไปกว่าเดิม ใช่ครับ แน่นอน ว่าปัญหาเรื่องโทรศัพท์เต็มนี่ยากมากสำหรับคนที่เอาคนโทรศัพท์ พื้นที่น้อย เอ้ย เฮ้ย มันได้เหรอพี่ จะล่านกเลยแล้วกัน ขอแม่นๆ เฮ้ยแมว เราต้องเอาแบบนี้ แบบนี้จะแรงกว่า อ๋อ เราต้องหานกก่อนนะ เราต้องหานกก่อน เล็งแล้วยิง เออเต็มคาราเบล แม่ แม่นจริงเราอะ สามศพครับสามศพ นี่เหมือนเกมในเกมหนึ่งครับที่มันซ้ำศพ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเกมอะไรครับ เอาแบบนี่ genius เอาไม่ยัดเข้าไปนี่แหละหมดเลย แล้วก็จะได้มีอาหารกิน ไอคิวสามพันสองร้อยล้อเล่น เราจะกินอาหารด้วยนกนะครับ เราจะกินนกแทน นั่นนะมันจะเป็นพวกสัตว์อย่างนี้แหละที่ผมปรับกราฟิกต่ำๆนี่ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะที่อัดนะแต่เกมนี้มันปรับได้แต่ผมปรับต่ำๆไม่ใช่มันแหลกอะเอาง่ายๆคือเครื่องเกียร์จีนแดงอะมันแหลกอะ เฮ้ยเจอนกเจอนก เราจะหาเราจะล่าอาหารด้วยนกกันพื้นที่เต็มยัง เราต้องรอเหยื่อเอ้ยอย่ามาด้านหลังเลย อันตรายมาก เราจะรอให้มันลงมา น่าจะไม่ลงมาหรอก นกเป็ด นกเป็ดก็อยู่ในน้ำ คาบเรือเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันบินก่อนว่ะ เฮ้ยนกตัวนี้ฉลาดว่ะ เฮ้ยมันติดมันติด มันติดเอ้าเหี้ยไปซะละ โอ้ย แต่ถ้าเป็นนกเป็ดก็จะโง่หน่อย อันนี้มันฉลาดว่ะ มันรู้ด้วยว่าผมอยู่ตรงไหน ระบบ เอ ไอ ระบบ เอ ไอ เกมก็จะประมาณนี้แหละ บางตัวก็ตามนั้น ไม่ใช่ว่าผมพูดว่ามันโง่ๆเนี่ยอะไรประมาณนั้น อยู่เฉยทางผู้พัฒนาปรับให้มันแบบ โอ้โหฉลาดขึ้นนิดนึง เอออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมีถ้ำแล้ว แต่ก็เป็นถ้ำที่ไม่ค่อยน่าเข้าไปส่องเท่าไหร่ ถ้ำพวกนี้มีไอสัตว์อันตรายอยู่ด้วย เราแค่เข้ามาเอา เถาวัลย์ เถาวัลย์ครับเชือกได้ ในชีวิตจริงเลย เฮ้ยทับคอ ทับคอตายเนี่ย กราฟิกมันแบนมาก ไม่เชิงว่ากราฟิกโมเดล มันแบนมาก ผมลืมไปนะว่าครับเชือกแล้วมันไปทำอะไรได้ไปทำธนู ธนูมันต้องใช้ต่างจาก Minecraft อยู่ แต่อย่างน้อยก็ทำง่ายกว่ากันนะ ครับต้อง ไปหา อะไรเหมือนก้อนดินเหนียวป่ะไม่ใช่ก้อนดินเหนียวก้อนดินอะไรไม่รู้ บ่นตลอดทั้งคลิปไหมเนี่ย ถ้าไม่บ่นเดี๋ยวก็หาว่าผมเงียบครับผมเลยไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่ ดีเคเงียบตลอดทั้งคลิป ตึงเกิน มีอะไรเปล่า ไม่มีมันคือเกมตลกเว้ย ไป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 ตัดต้นนี้ก็จะทำการ ตัดต่อแล้วก็ลง เฮ้ยใครขี่รถผ่านวะ ขอไอ้กูขอสาปแช่งให้หมาวิ่งตัดหน้ามัน ถ้าหมาวิ่งตัดหน้ารถมันแบบหมอบใส่อย่างนี้กูจะไม่ออกไปดูเลย ขับเร็วไม่ชิบหาย เสียงก็จะเข้าทีเนี้ย พอเสียงเข้าปุ๊บมันก็จะทำให้กูเสียคลิป เสียเสียงไปเหี้ย บางทีเสียงบางเสียงแม่งกลบเสียงเลย กำลังพูดพูดอยู่เงี้ยรถขี่ผ่านมาปุ๊บแม่งกลบเสียงของมึงอย่างเงี้ย อืม ระยะไปนี้เอ้ยหนีหนีหนี แนวนี้มันหนีกันอ่ะ เอ้ย ที่บอกว่าโง่มันก็ไม่ได้โง่เท่าไหร่นะ เราต้องเอาอันนี้ไปด้วย ของในเกมนี้สำคัญกับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหินดินทราย สำคัญหมด แต่นะครับเราจริงๆไม่ค่อยสำคัญ คือไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เอ้า เฮ้ยสร้าง damage ด้วย แต่ไม่เหมือนเวอร์ชัน Minecraft นะ เวอร์ชัน Minecraft นี่คือยิ่งอยู่ยิ่งติด อันนี้คือต้องเอาตัวดัน เอากันบ้านนะ ต้นกระบองเพชรพวกนี้สำคัญ เอากันบ้าน สิบสี่เออแป๊บเดียวจากสิบสองสิบสี่เอ้ยเวลามันก็เร็วเนี่ย อย่าท้าไป อย่าท้านะ เฮ้ยเรามาครับเลย สุดยอด แต่เราต้องการ เพราะว่าเราใช้ขวานมากกว่า ก็อาจจะไม่เหมือนนะครับ ต้องปรับเอาหาน้ำตาลอีก อยู่ไหนอะ นี่เอ้า เดินไม่ได้เอ้ยไม่ใช่เออใช่แล้วถูก เดินไม่ได้ เหมือนไหมครับที่เขาทำในคอมก็จะพูด นี่ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย โคตรปั่นเลยกู